สวัสดีครับ พบกันวันนี้สองพฤศจิกายนครับช่องปอนบ้าน ยูทูป ครับ วันนี้สองพฤศจิกาเป็นวันก่อนวันประชุมคณะรัฐมนตรีครับ เช็คครับเช็คความเคลื่อนไหวเงินช่วยชาวนาไร่ละพันครับ จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติ หรือไม่นะครับพรุ่งนี้สามพฤศจิกายน นะครับมีการประชุมครม.สัญจรที่ภูเก็ต เรื่องที่ประชาชนสนใจชาวนาสนใจที่สุดก็คือ ความเคลื่อนไหวเงินช่วยชาวนาไร่ละพันรายละไม่เกินยี่สิบไร่นี่จะเสนอไหม หรือจะยังไง เราก็ไปตรวจสอบข้อมูลข่าวสารบน สำนักข่าวต่างๆนะครับปรากฏว่ามีสำนักข่าวหนึ่งครับเสนอ ว่าจะมีการนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.ฟังรายละเอียดเลยครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสาร จากเว็บไซต์ข่าว เอ็ม อาร์ จี ออนไลน์นะครับ ข่าวภาคใต้นะครับ เอ็ม อาร์ จี ออนไลน์ข่าวภาคใต้ เขาได้ลงเว็บไซต์ข่าวเสนอข่าว เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีครับ โดยผู้จัดการออนไลน์นะครับ เอ็ม อาร์ จี ออนไลน์ข่าวภาคใต้ เผยแพร่สองพฤศจิกายน หกสามเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีโดยผู้จัดการออนไลน์หัวข้อข่าวครับเขาพาดหัวข้อข่าวว่า กระทรวงพาณิชย์เสนอครม.สัญจรที่ภูเก็ตช่วยเหลือเกษตรกรประกันราคายางข้าวอันนี้ก็คือหัวข้อข่าวส่วนในรายละเอียด พูดยิบทียิบเลยนะ บอกเกี่ยวกับเรื่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เตรียมนำเสนอมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ขอเสนอ ประกัน รายได้ยางพาราราคาข้าวเข้าที่ประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ หลักการก็เหมือนเดิมกับปีที่แล้วประกันรายได้ยางนะครับแล้วก็ประกันรายได้ข้าว ก็หลักการเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกัน เสร็จแล้ว ในการเสนอข่าวของเว็บไซต์นี้นะครับเขาเสนอข่าวเกี่ยวกับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จะมีการนำเรื่อง มาตรการประกันรายได้ข้าวประกันรายได้ยางพาราเสนอที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัตินะครับ ช่วงท้ายข่าวเขาบอกว่า นายจุรินทร์กล่าวต่อไปว่า ในการประชุมครม.สัญจร นอกจากจะมีการประกันราคายางแล้วทางกระทรวงพาณิชย์จะเสนออีกเรื่องคือการประกันราคาข้าว โดยใช้หลักการ เดียวกันกับปีที่แล้ว ดำเนินการ ในวงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาท ในวงเงินดังกล่าวจะแบ่งเป็นประกันรายได้ส่วนหนึ่ง และเป็นเงินช่วยเหลือเกษตรกรส่วนหนึ่ง โดยเป็นการช่วยเหลือรายละพันต่อไร่ไม่เกินยี่สิบไร่อันนี้ข่าวเขาลงสั้นมากครับ สาเหตุที่เขาลงสั้นมากเพราะว่าเป็นข่าว ที่ลงให้ชาวภาคใต้ดู พอลงให้ชาวภาคใต้ดูในภาคใต้นี่พี่น้องชาวใต้นี่เขาทำสวนยางเยอะนะครับในรายละเอียดก็พูดเรื่องยางเยอะมากเกี่ยวกับการประกันรายได้ยาง ส่วนช่วงท้ายๆข่าวเขาบอกบอกสั้นๆว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นี่จะมีการนำ โครงการประกันรายได้ข้าวเสนอที่ประชุมครม.อนุมัติในวันที่สามพฤศจิกายน วงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาทในวงเงินดังกล่าวบอก แบ่งเป็นประกันรายได้ส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งช่วยเหลือเกษตรกรโดยเป็นการช่วยเหลือไร่ละพัน ไม่เกินยี่สิบไร่เอารอฟังครับ รอฟังพรุ่งนี้ ลังฟัง ข่าวหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีจะมีเรื่องไร่ละพัน เข้าที่ประชุมหรือไม่นะครับ แต่เรื่องประกันรายได้เนี่ยค่อนข้างจะเข้าแน่นอนยางพารากับข้าวกับประกันรายได้ข้าวแต่ ไร่ละพันเนี่ยเรารู้สึกไม่แน่ใจถึงแม้ว่าเว็บไซต์ข่าว สำหรับชาวภาคใต้อ่านข่าวนี้ เขาก็ลงไปว่านายจุรินทร์กล่าวว่าจะมีการนำเรื่อง ประกันรายได้ข้าวเข้าไปวงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาทในวงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาทนั้น แบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งประกันรายได้ข้าวส่วนที่สอง ชาวนาไร่ละพันนะครับ แต่เท่าที่ดูจากข้อมูลที่เว็บไซต์ก็ลงข่าว ถ้าชาวนาไร่ละพันมันไม่ได้ใช้งบน้อยขนาดนี้นะครับคือประกันรายได้เนี่ย มันก็ มีงบประมาณอยู่ส่วนหนึ่งแต่เฉพาะไร่ละพันเนี่ยห้าหมื่นหกพันล้านล้านเลยนะครับอันนี้ก็เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีการนำเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่ยังไงก็รอลุ้นเลยช่วงบ่ายถึงค่ำพรุ่งนี้ว่าตกลงไร่ละพันเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่ นะครับแต่เรื่องนี้เข้าแน่นอน ประกันรายได้ข้าวกับประกันรายได้ยางส่วน มาตรการ ช่วยไร่ละพันเนี่ย ยังต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆหลังประชุมครม.เสร็จครับ สวัสดีครับ